ก็ก่อนอื่นนะคะก่อนจะเข้าสู่ช่วงต่อไปขอคำถามทิ้งท้ายค่ะ ขอให้ฝากผลงานที่ต้องการเอ่อในช่วงนี้แล้วก็ช่วงอนาคตที่กำลังจะมีด้วยนะคะ
ครับผมว่าตอนช่วงนี้ก็คงจะเป็นละครนะฮะก็เปิดช่องสามครับก็เจอผมได้เรื่อยๆครับฝากไปด้วยแล้วกันนะฮะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ เอาละค่ะงั้นเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะจะขอเรียนเชิญคุณ คุณอรรถพงศ์สกุลศรีประเสริฐนะคะกรรมการผู้จัดการกลุ่มบริษัท MDrive ให้เกียรติรับช่อดอกไม้นะคะเพื่อแสดงความยินดีกับคุณตุ้มด้วยค่ะ เอาละค่ะนี่มีเด็กตัวน้อยมาด้วยอ่ะหันหน้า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 ลูกหันหน้าทางนู้นลูกโอเค โอ้โหหล่อเท่ากันเลยสามท่านนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวขอเชิญคุณอรรถพงศ์อยู่ต่อก่อนสักครู่นะคะ ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณอรรถพงศ์สกุล
ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ให้เกียรติอย่างมากเลยนะครับที่เข้ามาร่วมในงานพิธีเปิดนะครับส่วนแรกคือนะครับทางบริษัท เอ พี Honda จำกัดนะครับที่ให้นะครับความไว้วางใจนะครับที่จะให้ MDrive Honda ธนบุรีนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะรับใช้ประชาชนในเขตจอมทองและก็เขตธนบุรีแบบนี้นะครับซึ่งทุกคนที่มาคุณในการที่จะมาซื้อรถจักรยานยนต์แล้วก็เข้ามาใช้ service ของเราในครั้งนี้นะครับผม ผมสัญญานะครับว่าเราจะพยายามนำสิ่งที่ดีที่สุดทุกท่านก็พอทราบแล้วใช่ไหมครับว่า Honda เป็นสินค้าที่ดีที่สุดนะครับเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ของเรานะครับสินค้าดีแล้วแต่เราพยายามสัญญานะครับเราจะทำบริการที่ดีที่สุดให้กับพี่น้องเขตจอมทองนะครับแล้วก็เขตธนบุรีนะครับขอบคุณมากครับผม
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะขอขอบคุณคุณอรรถพงศ์มากนะคะและในวันนี้นะคะนอกจากคุณอรรถพงศ์แล้วนะคะเรายังได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งด้วยนะคะที่ร่วมให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานนะคะ การฉลองสาขาใหม่นะคะของสาขา MDrive Honda ธนบุรีสาขาบางปะแก้วนั่นเองและเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะขอเรียนเชิญดรอนุเขตเปิดงานบริษัท เอ็ม ได Honda ธนบุรีสาขาบางปะแก้วด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียน ท่านประธานกรรมการบริหารคุณชวลิตสกุลศรีประเสริฐ ท่านกรรมการสนับสนุนผู้ประกอบการทุกรายไม่เพียงแต่มุ่งมั่นในการจัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ฮอนด้า ทั้งนี้เพื่อความสุขของผู้ใช้รถจักรยานยนต์